สาม
สวัสดีครับผมนายศักดิ์ชัย นามวงษ์ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวงจรควบคุมกระบอกสูบแบบสองทิศทางแบบขนานนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เสียบไปที่แหล่งจ่ายขั้วบวกนะครับ ลงมาที่ สวิตช์หนึ่ง common นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ เสียบไปที่ สวิตช์ที่หนึ่งนะครับ เอ็น โอ มาใส่ ขั้วบวกที่ Y นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เสียบไปที่แหล่งจ่ายขั้วบวกนะครับ ลงมาที่ common สวิตช์ที่สองนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เสียบไปที่แหล่งจ่ายขั้วลบนะครับ มาที่ตำแหน่ง Y ขั้วลบนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เสียบไปที่สวิตช์ที่สองนะครับ ที่ตำแหน่ง เอ็น โอ นะครับ มาใส่ ตรงนี้นะครับที่ เอ็น โอ มาดูขั้นตอนการทำงานเลยนะครับ กด ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ